อบรมผลิตสื่อสำหรับเด็กปฐมวัยค่ะ
บางคนอาจจะหน้าตา
วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายจิรวัฒน์ พามณี ปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครหัวหิน เป็นประธานเปิดโครงการผลิตสื่อการเรียนการสอนสำหรับเด็กปฐมวัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้องประชุมโรงแรมหัวหินแกรนด์แอนด์พลาซ่า อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีจ่าเอกลิขิตหนูนิน รองปลัดเทศบาลนครหัวหินกล่าวรายงาน และมีนางหนึ่งฤทัยสุขจันทร์ รองปลัดเทศบาลนครหัวหิน นางสาวพิชยาบุญเหลือ ผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลนครหัวหิน ผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลนครหัวหิน หัวหน้าส่วนราชการ ผู้อำนวยการสถานศึกษา และคณะครูในสังกัดเทศบาลนครหัวหินรวม หกสิบเอ็ด คนเข้าร่วม การอบรมครั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้พนักงานครูเทศบาล พนักงานจ้างสายงานการสอนระดับปฐมวัย สามารถสร้างสื่อพัฒนาสื่อและอุปกรณ์การสอนที่เหมาะสมกับระดับอายุของผู้เรียน และส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้และเข้าใจ เนื้อหาสาระต่อกิจกรรมการเรียนการสอนได้ดีขึ้น โดยการใช้ประโยชน์จากสื่อการเรียนการสอนต่อไป มีทีมวิทยากรมาให้ความรู้ นำโดยอาจารย์สุดารัตน์เปรมชื่น หัวหน้าสาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย คณะศึกษาศาสตร์ สังกัดมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี สำหรับการอบรมเชิงปฏิบัติการในวันนี้ เป็นการจัดทำสื่อการเรียนการสอนสำหรับเด็กปฐมวัย ที่ผลิตจากสักหลาดทำมือ อาทิชุดเล่านิทาน งานศิลปะชุดความรู้รอบตัว อวัยวะส่วนต่างๆของร่างกาย หรือเป็นเรื่องชุดเล่านิทาน อาทิร้านขายของ ขนม อาหารเครื่องดื่ม สัตว์เลี้ยง หรือทำเป็นบัตรคำ คำศัพท์ต่างๆ โดยใส่แนวความคิดสร้างสรรค์ในรูปแบบการจินตนาการ เพื่อฝึกทักษะและพัฒนาการให้กับเด็ก